ต่อไปนะครับข้อที่ เก้า นะครับ แต่ว่าก่อนจะดูข้อที่ เก้า เดี๋ยวเรามาดูก่อน เอ่อ ข้อที่ เก้าถึงสิบ เขาให้ใช้ข้อ A ถึง E นะครับในการตอบปัญหา เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อก่อนมันคืออะไรบ้างนะฮะ ข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า Newton's law of universal gravitation นะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนั่นเอง มีวัตถุมวลสองก้อนนะครับ อยู่ห่างกันระยะ R ก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะ ข้อ B redshift of light from other galaxies อันนี้ความหมายคือจักรวาลอื่นมันขยายตัวหนีเราออกไปนะครับ redshift เป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าจักรวาลกำลังขยายตัวนะครับ แล้วจักรวาลอื่นขยายตัวหนีเราออกไปนะครับ หรือเราขยายตัวหนีจักรวาลอื่นนะ ความหมายก็คล้ายๆกัน ข้อ C the fact that every element of atomic number greater than eighty-three is radioactive ความหมายก็คือเอ่อวัตถุที่นะครับหรือสสารที่มี atomic mass นะครับ atomic number เนี่ยเกิน แปดสิบสาม เอ่อมันไม่เสถียรนะก็คือจะเกิดเป็น radioactive ก็เกิดจะเกิดการ decay นั่นเอง ข้อ D นะครับ the zeroth law of thermodynamics ก็เกี่ยวกับเรื่องกฎของการ equilibrium ถ้าวัตถุสองชนิดนะครับ มีอุณหภูมิแตกต่างกัน อุณหภูมิก็จะไหลจากอุณหภูมิสูงไปอุณหภูมิต่ำจนวัตถุมันอุณหภูมิเท่ากัน แล้วก็จะหยุดการไหลนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง equilibrium ของอุณหภูมินั่นเอง E นะครับ mass energy equivalence ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทรงมวลหรือทรงพลังงาน อนุรักษ์พลังงาน อนุรักษ์มวลอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูข้อ เก้า นะฮะเขาถามว่า which provides the basis for observation that the universe is expanding อ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ก็ต้องตอบข้อ B boy นะฮะ redshift of light from other galaxies ข้อ สิบ which principle could be used to help calculate the amount of radiation emitted by star นะครับ กฎข้อไหนที่จะสามารถช่วยในการคำนวณนะครับอัตราการแผ่รังสีจากดวงดาวได้บ้างนะครับ อันนี้มันก็เกี่ยวเรื่องพลังงานนั่นเองนะครับนักวิทยาศาสตร์คงจะต้องใช้กฎข้อ E นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง mass energy equivalence นะข้ออื่นเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมากนะฮะเหมือนข้อ E ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะฮะเขาให้ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ในการตอบคำถามนะ A B C D E นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักก่อนว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะฮะ ข้อ A reflection ก็คือการสะท้อนนั่นเองนะ incident ray เท่ากับ reflected ray หรือมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนกลับนะฮะ อันนี้คือการสะท้อนนะ ข้อ B คืออะไรฮะ refraction refraction ก็คือการเบี่ยงเบนของแสงเมื่อวิ่งเข้าสู่ตัวกลางที่แตกต่างกัน มีเดียมที่ต่างกันจะทำให้แสงทิศทางของแสงเบี่ยงเบนไปนั่นเองนะ คือ refraction นะ polarization ก็คือการเอ่อการกรองเอ่อแสงนะ ปกติแสงที่วิ่งมามันจะมีเวกเตอร์ของมันหลายทิศทางนะฮะ ก็คือมันเอ่อมันจะเป็นคลื่น transverse wave เนี่ยที่ออกไปรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาประมาณนั้นนะครับ polarization คือการกรองให้เหลือทิศทางน้อยลงนะครับ โอเค ข้อ D diffraction นะครับ ก็คือการการที่คลื่นนะครับ มันเอ่อมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเองเมื่อผ่านช่องนะครับ interference interference ก็คือการที่คลื่นตั้งแต่สองคลื่นขึ้นไปนะครับ มาเจอกันแล้วทำให้เกิด constructive กับ destructive interference นะครับ ก็คือการการยกตัวขึ้นของคลื่น หรือการยกตัวลงผิดปกติของคลื่นนั่นเองนะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ อ่าเดี๋ยวมาดูข้อ สิบเอ็ด นะฮะก็ถามว่าอะไร Which is due to change in wave speed when a wave strikes the boundary to another medium นะ อันนี้เขาถามว่าอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเมื่อความเร็วของคลื่นนะ เมื่อเมื่อผ่านตัวกลางที่แตกต่างกัน ก็จะต้องตอบ reflection นั่นเองนะ ข้อ B นะ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ ข้อ สิบสอง นะฮะ Which phenomenon is not experienced by the sound wave? ปรากฏการณ์ไหนที่จะไม่เกิดกับ sound wave sound wave ไอข้อ A B นะครับ D E นี้สามารถเกิดได้กับทุก wave เลยนะฮะ แต่ข้อ C นี้จะเกิดเฉพาะ light wave เท่านั้นนะครับ polarization นะครับ ก็ต้องตอบข้อ C C cat นะครับ โอเค